อยู่ด้วยกันประมาณสักกี่เดือนนะมันไม่กี่เดือนอะ แล้วบอกว่าขอเสื้อที่ใส่แล้วตัวหนึ่งค่ะ
อ๋อเขาเป็นแบบนี้นิสัยเขาว่าเขาติดกลิ่น
แล้วก็เอาเสื้อที่เราใส่แล้วอะไปนอนกอดไปใส่หมอนข้าง
ใช่
ตอนนี้หายไปไหนไม่รู้
เขาเป็นอย่างนี้แหละ
แล้วดูแบบ
พี่จุ๋มเก็บไว้ในนั้นน่าจะเหลืองอะ
ไม่ใช่แล้วแบบไม่เคยเจอไง
เขาซักเอามันมันติดไปซักก่อน
ซักเท่าไหร่ก็เหลือง
แล้วพี่พีทให้ผ้าขี้ริ้วไปเพราะว่า
ไม่ให้เสื้อนอนจริงๆอันนี้มันอันนี้ เขาว่า
เขาบอกว่าเขิน
อะ
มีคนบอกว่าเขิน
จริงๆอันอันนี้หนักกว่าเตียงนุ่มอีกนะ
อันนี้จริง ข้างรักเนาะพี่บุ๋มอะ
ไม่ใช่แบบผู้ชายก็หลงสิ
ว้ามันเป็นว้า เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะฉันบอกแล้วฉันบอกแล้วว่ายายต้องไปเรียนกับยายบุ๋ม
ภายนอกอะเรามาดูแข่งกระดานใช่ป่ะแต่เวลาเราอยู่ข้างหลังมันไม่มีใครรู้หรอกว่ามันยาลอยเล่มคุยอะไรมันเยอะขนาดไหนแกคิดดู
จริง หนูอยากจะบอกชาว จริง หนูเคยบอกแล้ว
ฉันก็ กระโดดโหกเวกคนสวยกับฉันมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นทำไมพี่ถึงเซ็นบุ๋ม
เห็นไหมล่ะฉันบอกแล้ว
นี่ของชาติ
ฉันก็พูดให้ชาวเน็ตฟังว่า
รู้ยัง
ขอโทษนะคะพี่บุ๋มมารยาเยอะมากค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
แล้วเขาเอาไปใส่หมอนข้างถ่ายให้เราดู
เอางี้อย่างตอนเจอหลาดถ้าหนูเชื่อพี่บุ๋มว่าหนูได้ละแต่เชื่อพี่พีช
คือถ้าเชื่อหนูอะ
พัง พังพินาศ
เขาคุยกับเขาเขาคุยกับคิวเยอะขึ้นด้วย
ผู้ชาย จริงๆจบเลยถ้าหนูคิดเองหรือพี่บุ๋มคิดพังต้องเชื่อพี่บุ๋มพี่พี่จุ๋มถ้าพี่บุ๋มวันหนึ่งถ้าพี่จุ๋มมีคนคุยนะปรึกษาพี่บุ๋มอันนี้หนูพูดมาตลอดว่าพี่บุ๋มไม่
แล้วพอคิวคิดเองจบเลย
หมอคิวทำอะไร
พี่บุ๋มก็จะบอกว่าเราต้องมี step นะ step แต่พี่พีชบอกว่าให้บุกไปหาเขาเลยอะไรก็
ก็พี่พีไม่ ไม่แล้วคิวอ่ะคือผู้ชายเขาถ่ายว่าเขาว่าอยู่ริมกระสา เห็นขาเห็นขาผู้บอกว่าเซ็กซี่
เซ็กซี่ ผู้ชายหายไปเลย
ผู้ชายแบบหายเลย
แล้วถ้าเป็นพี่บุ๋มถ้าผู้ชายถ่ายขามาเห็นขาอ่อน
ไม่ฉันก็จะบอกว่าอุ้ยแบบบรรยากาศที่นี่ดีจังอยากแบบไปอยู่จังเลยอะไรอย่างงี้
แต่กระเทยบอกว่า
เซ็กซี่
ผู้ชายหายไปเลยก็เป็นเซ็กซี่อ่ะ
อะไรอ่ะคนอี
เขาโชว์ขา ขน